อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ เพราะเรามีโปรโมชั่นพิเศษ โปรน้องใหม่ ช่วยผ่อนสูงสุด หนึ่งแสน บาท กับ Toyota YARIS หนึ่งจุดสอง Entry ปี สองพันยี่สิบ อัปเกรดมาแบบพรีเมียมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แต่งทรงยางใหม่ บวกกับสเกิร์ตรอบคัน สติ๊กเกอร์ตัดดำแดง ตัดรถสีขาว สวยแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผมเรามีรีวิวนะครับผมอยู่ในช่อง YouTube นะครับผมสามารถไปคลิกดูได้เลยนะครับผมรีวิวแบบจัดเต็มเลย คันนี้นะครับผมบอดี้สีขาวสวยๆเลยนะครับ มีการตกแต่งสติกเกอร์นะครับผมให้รอบคันเลยนะครับผมด้านหลังนะครับผมก็มีการติดนะครับในส่วนของสปอยเลอร์นะครับผมเป็นแบบตูดเป็ดด้วยนะครับผมสีดำสวยมากๆนะครับผมพื้นที่ภายในเนี่ยกว้างมากๆนะครับผมนั่งได้ สี่ถึงห้า คนเลยนะฮะ สำหรับรถคันนี้นะครับผมตัวเครื่อง หนึ่งจุดสอง Duo วี วี ที ไอ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับผมจับคู่กับเกียร์นะครับผมอัตโนมัตินะหรือเกียร์ออโต้นะครับผม Super ซี วี ที นะครับผมพร้อมฟังก์ชัน S Mode ด้วยนะ ช่วยให้อัตราการเร่งค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมความแรงสูงสุดนะครับผมจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้านะครับผมที่ หกพัน รอบนะครับผมโอ้คันนี้นะฮะอาจจะออกตัวแรกๆอืดๆนะแต่ถ้าขับไปในระยะทางที่ไกลขึ้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำในส่วนของตัวความเร็วได้ดีนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะสำหรับคันนี้นะ และใครนะครับผมที่ยังดูไม่จุใจนะครับ ก็ไปติดตามกับคลิปตัวเต็มได้เลยนะครับผมคันนี้เปิดราคานะครับผมอยู่เพียงแค่ สี่แสนนะครับผม สี่หมื่นนะครับผม เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมผ่อนต่อเดือนประมาณ แปดพัน บาทนะครับผมมือหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้ดูนะ จะมีทั้งหมดนะครับผม สาม รุ่นย่อยนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ Entry ครับ มี Mid แล้วก็มี High นะครับผมราคาและออปชันก็จะมีการแตกต่างกันไป แต่ถ้าใครนะครับผมงบไม่เยอะและอยากได้รถซีดานสักหนึ่งคัน คันนี้ตอบโจทย์มีให้ครบทุกฟังก์ชันจริงๆ ติดต่อนะครับผมตามช่องทางที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมติดต่อเข้ามานะครับผมและแคปหน้าจอนี้นะครับผมรับโปรโมชั่นน้องใหม่ไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ